ลูกอั้นอึจนลำไส้อักเสบเป็นได้จริงไหมวันนี้หมอมีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะหมอแป๋มนะคะ วันนี้นะคะหมอก็จะมาขอแชร์เคสเคสหนึ่งนะคะ ที่อาจจะเป็นประโยชน์กับคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังมีลูกที่กำลังอั้นอึอยู่เหมือนกันนะคะ เคสนี้นะคะเป็นผู้ป่วยเด็กชายค่ะ อายุ สี่ ปีค่ะ ก็มาด้วยเรื่องไข้สูงเลย หนาวสั่นคลื่นไส้อาเจียน มีถ่ายเหลวร่วมด้วยนะคะ ก็เห็นว่าอาการเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเยอะและน่าจะมีการติดเชื้อในลำไส้ที่ค่อนข้างรุนแรงเข้าไปในกระแสเลือดเนาะก็เลยทำการให้นอนโรงพยาบาลหมอก็ทำการซักประวัติเพิ่มเติมกับคุณแม่ค่ะว่า เอ๊ะ ก่อนหน้านี้การขับถ่ายของน้องเป็นยังไงบ้างคะ ทำไมอาการครั้งนี้มันถึงเป็นหนักมากเลย เป็นมากี่วัน คุณแม่บอกว่ารอบนี้เนี่ยค่ะถ่ายเหลวมา สองสาม วัน ก่อนหน้านี้ก็ปกติดีนะคะ แต่เขาอาจจะมีท้องเสียบ่อย กินยาแล้วก็สักพักก็ดีขึ้น แล้วก็สักพักก็เป็นอีก ก็เลยเอ๊ะ เริ่มสงสัยแล้ว หมอก็สอบถามว่า เอ๊ะ แล้วก่อนหน้านี้การขับถ่ายเขาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างคะ คุณแม่เคยมีท้องผูกบ้างหรือเปล่า คุณแม่บอกว่าไม่เคยเลยค่ะ น้องก็ถ่ายปกตินะ ไม่เคยท้องผูก ทีนี้หมอก็เลยถามว่าแล้วลักษณะอุจจาระเขาเป็นยังไงคะ เป็นลักษณะแบบไหน อุจจาระเขามันมันเล็กๆค่ะ เหมือนขี้กระต่าย แล้วก็บางวันเนี่ยก็คือมีเหลวๆ บางวันเนี่ยก็เป็นก้อนใหญ่ๆเลย จริงๆแล้วเคสนี้เนี่ยการขับถ่ายไม่ได้ปกตินะคะ ก็จะขอเสริมนิดนึงว่าจริงๆแล้วอุจจาระของลูกอะค่ะ ที่ปกติแล้วเนี่ยควรจะเป็นยังไง อ่า ขอแทรกตัวนี้นะคะ Bristol Stool Chart นะคะ ก็จะเห็นว่าอุจจาระที่ปกติเนี่ยควรจะเป็นนิ่มเหมือนไส้กรอกนะคะ ถ้าเริ่มแบบแข็งๆผิวขรุขระหรือว่าหนักมากจนกระทั่งแบบเริ่มเป็นเม็ดๆแบบเหมือนขี้แพะขี้กระต่ายแล้วเนี่ย อันนี้ไม่ปกติแล้วค่ะ หมอก็เลยสงสัยว่าโอ้จริงๆแล้วเขาน่าจะเป็นท้องผูกเรื้อรังหรือเปล่า แล้วก็ครั้งนี้คือเป็นหนักมากจนกระทั่งเกิดลำไส้อักเสบแล้ว ก็เลยทำการเอ็กซเรย์ช่องท้องเพิ่มเติมค่ะ ก็เป็นแบบนี้เลย ก็จะเห็นว่าโอ้โหจริงด้วย เป็นแบบอึค้างในลำไส้เป็นปริมาณมหาศาล ทั่วๆไปแล้วเนี่ยอึของคนเราเนี่ยควรจะอยู่แค่ตรงปลายลำไส้ใหญ่เนาะ แล้วก็ขับถ่ายทุกวัน แล้วก็มีอึใหม่มาทดแทน แล้วก็ขับถ่ายออก แต่ของน้องเนี่ยขับถ่ายไม่ออกค่ะ มันก็เลยค้างจนไปจะถึงลำไส้เล็กแล้ว อึที่ว่าเป็นท้องเสียบ่อยๆเนี่ยก็คือเกิดจากอึที่ค้างๆในลำไส้ แล้วก็ถูกย่อยโดยแบคทีเรียนะคะ แล้วมันก็เล็ดๆๆออกมา เข้าใจผิดว่ากลายเป็นท้องเสียเนาะ จริงๆแล้วไม่ใช่เป็นท้องเสียเรื้อรังค่ะ เป็นท้องผูกเรื้อรังต่างหาก แล้วตอนนี้เนี่ยก็มาโรงพยาบาลด้วยเรื่องลำไส้อักเสบ จากการที่อึเนี่ยมันค้างๆ แล้วก่อให้เกิดแบคทีเรียในลำไส้เป็นปริมาณมาก แล้วก็ทะลุไปในลำไส้เข้าไปในกระแสเลือดทำให้เกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วก็ไข้สูงหนาวสั่น แล้วเราทำยังไงต่อไปดีคะคุณคุณหมอ อ่า หมอก็ถามเนาะว่าการรับประทานอาหารหรือการขับถ่ายเขาเป็นยังไงบ้าง เคสนี้นะคะก็ก็คือกินน้อยไม่ยอมนั่งห้องน้ำด้วย ทีนี้ก็เลยแนะนำค่ะ ช่วงแรกเนี่ยอาจจะต้องใช้ยาระบายก่อนเพื่อไล่อุจจาระที่มันค้างๆออกมาให้หมดเนาะ ทีนี้ระยะยาวเนี่ยค่ะก็จะต้องมีการทำ toilet training ก็คือการค่อยๆให้เขานั่งขับถ่ายเนาะ แล้วก็ทานผักผลไม้มากขึ้น คุณแม่บอกว่าโอ้เขาทานผักผลไม้ยากมากค่ะคุณหมอกินข้าวก็ยากจะทำยังไงช่วยได้ไหมใช้ไฟเบอร์ได้ไหมหมอบอกว่าก็ได้แต่ว่าไฟเบอร์เนี่ยก็อาจจะต้องเลือกตัวที่มันละลายน้ำได้จะได้ไม่อุดตันในลำไส้นะคะ แล้วก็อาจจะต้องกินไประยะหนึ่งจนกระทั่งเขาเนี่ยสามารถขับถ่ายเองได้นั่งยองๆถ่ายได้แล้วก็กินข้าวได้เก่งแล้วก็ค่อยๆหยุดได้หรือกลับมากินผักผลไม้ได้ดีจนอึนิ่มเองทุกวันอันนี้ก็หยุดไฟเบอร์ได้ค่ะ